สามเคล็ดลับชนะใจตัวเอง ใครประสบปัญหาที่เราเนี่ยรู้นะว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จ แต่ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ ก็คือเรายังชนะใจตัวเองไม่ได้อะยังติดขี้เกียจยังติดไม่ยอมลงมือทำสักที ลองเอา สาม เทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการวางแผนล่วงหน้า บางทีเนี่ยการที่เราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้นะ เพราะเราเสียเวลานะตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรบ้างดีวันนี้ ฉะนั้นเนี่ยลองจัดเวลานิดๆหน่อยๆก่อนนอนก็ได้ plan เลยว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเป็นอย่างแรก สอง สาม สี่ แล้ว follow ตามขั้นตอน follow ตามแผนที่เราทำไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้พลังงานในการคิดและตัดสินใจ อันที่ สอง ก็คือ routine ครับ พยายามทำทุกอย่างให้เป็น routine เดิมๆ มันจะช่วยให้เราเนี่ยลดความยากในการเริ่มต้นลงมือทำได้นะ และอันสุดท้ายข้อ สาม ก็คือ power of small win หลายคนเนี่ยมักจะรอประสบความสำเร็จก้อนใหญ่ ๆ แล้วค่อยมาขอบคุณแล้วค่อยมาซาบซึ้งกับความสำเร็จจริง ๆ แล้วเนี่ยให้เราฝึกนะครับขอบคุณชนะใจตัวเองทุกๆ วันก็ได้ วันนี้เราตื่นมาอ่านหนังสือได้ ห้า นาที อ่านจบ ห้า นาทีเราขอบคุณตัวเองเลยสุดยอดเราทำได้แล้ว แบบเนี้ยซ้ำๆนะครับ small win เนี่ยจะพาเราไปสู่เป้าหมายหรือว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ลองเอาไปปรับใช้ดู